นิทานลูกส้มขอเสนอเรื่อง ผีกะแม่ย่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชุมชนชนบทแห่งหนึ่ง ซึ่งอาศัยกันในครอบครัว มีทั้งหมดห้าคน สองผัวเมียมีชื่อว่ายายสายกับตาปาน แกทั้งสองมีลูกสามคน เป็นลูกผู้ชายสอง ผู้หญิงหนึ่ง ตัวแกนั้นทำอาชีพ ปลูกข้าวเลี้ยงวัวควาย ในทุกวัน ยายสายจะออกต้อนวัวไปกินหญ้า ส่วนตาปานนั้น แกก็จะคอยช่วยเมียนิดๆหน่อยๆ เพราะตัวแกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ยายสายจึงต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว แกหาเงินเข้าบ้าน จำเป็นต้องทำ เพราะลูกทั้งสามนั้น ต่อให้โตแล้ว แต่ก็ไม่มีงานการทำเป็นหลักแหล่ง ได้แต่รับจ้างตามบ้านไปวันๆ วันไหนมีคนจ้างก็ไปทำ ส่วนวันไหนไม่มีคนจ้างนั้น ก็ไม่มีงานที่จะทำ เงินก็ไม่เข้าบ้าน แต่ในเมื่ออยู่กันห้าคน ก็ต้องใช้เงินกินอยู่พอสมควร ถึงต่อให้แกมีนาข้าวนั้น ข้าวของยายสายก็ล้มตาย ต้นข้าวก็เน่า วัวควายก็เกิดโรค แกรู้สึกท้อใจมาก เพราะแกเป็นหัวหน้าครอบครัว จึงคิดมากกว่าผัวและลูกๆ ยายสายไม่รู้ว่าจะทำยังไง คิดอะไรไม่ออก ก็เลยนั่งกุมขมับอยู่ที่หน้าบ้าน คิดอะไร คิดยังไงก็คิดไม่ได้ หมู่บ้านของตนเองนั้น มีครูบาอาจารย์ที่เล่นของเป็นสายดำอยู่คนหนึ่ง ยายสายบังเอิญว่าแกสนิทกับครูคนนี้ เขามีชื่อว่าครูแคน ยายสายเลยไปหาครูแคนที่บ้าน เพื่อจะไปปรึกษาว่ามีวิธีหรือมีวิชาเล่นไสยศาสตร์อะไรบ้างไหม ที่จะทำให้ตนและครอบครัวได้กลับมามั่งมีและนาอุดมสมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อน แล้ววัวควายก็จะได้แข็งแรง แกจึงเดินไปเมื่อไปถึง ครูแคน สวัสดีจ้า อ้าว ยายสายว่าไง มีอะไรให้ช่วย วันนี้ถึงมาถึงนี่เลย ครูแคนเอ้ย ฉันละเหนื่อยจังเลย สามีก็เจ็บออดๆแอดแอด สุขภาพไม่ดี ลูกๆก็ไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่ง ตอนนี้ท้องไร่ท้องนา ฉันต้นข้าวก็เสียเน่า พวกวัวควายก็เป็นโรค ชีวิตตอนนี้มีแต่เรื่องไม่ดีมารุมเร้า ครูแคนพ่อจะช่วยสอนวิชาให้ฉันเอามาใช้ ให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นบ้างไหมจ๊ะ ฉันคิดอะไรไม่ออกแล้ว จะว่ามีก็ได้นะ แต่มันเป็นสายดำ เล่นก็ต้องระวังตัวไว้ ต้องกำให้อยู่ แต่ว่ายายสายจะรับไหวหรือเปล่าล่ะ ถ้าของมันเข้าตัวแล้ว ตัวแกจะแย่เอา และจะเป็นอันตรายได้นะ ตอนนี้ฉันไม่มีอะไรจะเสียทั้งนั้นแหละ มามา ขอของดีมาให้ฉันที มีคาถาอะไรก็บอกมาเถอะครู ยายสายก็ได้ของดีมาจากครูแคน แกก็ดีใจอย่างมาก พกติดตัวตลอดเวลา แต่นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของแก นับตั้งแต่วินาทีนี้ ชีวิตของยายสายก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แกก็บูชาของสิ่งนั้นที่มาจากครูแคนให้ ครูแคนก็เตือนแกแล้วว่า หากดูแลไม่ดี กำของไม่อยู่ ระวังของจะเข้าตัว และแล้วในที่สุด ยายสายก็โดนของดำเข้าตัว ทุกค่ำคืนแกจะชอบออกไปต้อนวัวไปกินหญ้า ชาวบ้านก็ต่างบ่นด่าว่าแก ว่าคนอะไรเอาวัวควายไปกินหญ้าตอนกลางค่ำกลางคืน ตัวยายสายเองนั้นชอบแอบไปกินวัวควายชาวบ้านคนอื่น แต่จะเลี้ยงดูวัวควายตนเองเป็นอย่างดี วันหนึ่ง ผัวแกเกิดล้มป่วยหนัก ยายสายแกก็ออกมาหน้าบ้านโดยไม่รู้ตัว เมื่อผัวแกเห็นว่าแกเดินออกมาทำอะไรที่หน้าบ้าน จึงเดินตามมาดู พอยายสายหันหน้ามา ดวงตาของแกเท่าไข่ห่าน มีดวงตากลมโตสีแดง ลิ้นยาวถึงพื้น ดวงตาของแกมันช่างน่ากลัว และตาปานก็ตกใจอย่างมาก ถึงกับเป็นลมล้มลงพื้น ลูกๆรีบมาพยุงตัวแกขึ้น และตาปานก็บอกเมียว่าเมียเป็นผี ลูกๆก็คิดว่าพ่อตาลาย เมื่อยายสายได้ยินสามีพูดตะโกนเสียงดังลั่นว่าแกเป็นผี แกก็รีบวิ่งหนีไปทันที และไม่นาน แกก็เดินกลับมาบ้าน ลูกก็บอกพ่อว่านี่ไงแม่ ผีที่ไหน พ่อตาลายไม่สบายจนตาฝาด ตัวผัวเองก็เห็นเมียเช่นเดิม มีเพียงลูกๆที่มองไม่เห็น ด้วยความที่คนป่วยนั้นจิตอ่อน จึงทำให้มองเห็นเมียตน ภายในร่าง ข้างนอกเป็นยายสายนั้น แต่ด้านในจิตวิญญาณกลายเป็นผีตัวสีดำๆ มีดวงตาที่กลมเท่าไข่ห่าน ตาสีแดง ลิ้นยาวน่ากลัว ผัวเห็นก็ไม่ให้เข้าใกล้ ตัวยายสายเองก็ไม่รู้ว่าทำไมผัวถึงรังเกียจ และก็พูดแต่ว่าตนเป็นผี แกยังไม่รู้ตัวอีกว่า แกได้ถูกของที่แกนำมาบูชาเป็นของดำเข้าตัว จนทำให้แกเปลี่ยนไป ต่อมาไม่นาน นาข้าวบ้านของคนอื่นก็ดูสวยงาม ยายสายจึงนั่งไล่คาถา เล่นของในยามกลางค่ำกลางคืน เรียกว่าลมพัดลมเพ เพื่อให้ข้าวตนเองนั้นมีเต็มยุ้งฉาน พวกวัวควายแข็งแรง แต่ทำให้ข้าวคนอื่นนั้นปลูกเท่าไหร่ก็ไม่งอก มีเพียงบ้านแกเท่านั้นที่มีข้าวเต็มไปหมด และแล้วแกก็ทำเช่นนี้ทุกค่ำคืน จนมาวันหนึ่ง ลูกสาวแกก็ได้สามี บังเอิญว่าสามีลูกสาวแกนั้น วันนี้มานอนที่บ้าน ในสมัยก่อน เขาสร้างห้องน้ำไว้ข้างนอกบ้าน ช่วงกลางดึกเวลาตีหนึ่ง บังเอิญสามีของลูกสาวแกปวดหนัก เพราะกินอาหารทำให้ท้องเสีย จึงรีบวิ่งออกมาเข้าห้องน้ำ พอเปิดประตูออกมาก็พบแม่ยาย ยืนอยู่ที่หน้าประตูห้องน้ำ ทันใดนั้นก็มีดวงตาเท่าไข่ห่านสีแดง พร้อมกับแลบลิ้นที่ยาวเฟื้อยแผลบๆ เหมือนอยากจะกินลูกเขยเข้าไปเต็มทน ลูกเขยก็ตกใจอย่างมาก เลยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ทำเป็นว่าตนเองมองไม่เห็น เลยแกล้งพูดว่า โอ้ยทุกคนทำอะไรอยู่ มานี่เร็วๆ ผมจะให้ดูอะไร เมื่อทุกคนตื่นขึ้นมาตามเสียงเรียกของลูกเขย ผู้คนในบ้านก็ต่างออกมาว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อยายสายรู้ตัวก็รีบวิ่งหนีหาย ผู้เป็นสามีของลูกสาวยายสายนั้นก็เริ่มสงสัยว่าคำที่พ่อตาพูดว่าเมียตนเป็นผีน่าจะเป็นเรื่องจริง ลักษณะดูแล้วยายสายมีอาการดังเช่นพ่อตาที่ว่าไว้ สามีของลูกสาวก็เห็นว่าเมียเชื่อคำตน เลยได้พูดบอกเมียขึ้น เอียงเอ้ย พี่ถามอะไรหน่อยสิ แม่ได้เล่นของดำอะไรไหม พี่เห็นอะไรในตัวแม่ พี่เห็นอะไรจ๊ะ เห็นเหมือนพ่อหรือเปล่า ใช่ แม่มีดวงตากลมเท่าไข่ห่านสีแดง ลิ้นยาวมาก ภายนอกเรือนร่างของแม่นั้น เป็นแม่สายก็จริง แต่ด้านในจิตวิญญาณ คงเป็นวิญญาณผีที่สิงตนอยู่ในร่างแม่ พี่คิดว่า แม่เราน่าจะเอาของไม่อยู่ กำของไม่ได้อย่างแน่นอน ของมันน่าจะเข้าตัวแม่แล้ว ลูกๆจึงปรึกษาครูแคน เล่าอาการแม่ให้ครูแคนฟัง แกก็เลยพูดขึ้น ว่าเคยเตือนแม่แล้ว ว่าถ้าอยากได้เอาไปบูชา ต้องดูแลให้ดี และกำของให้อยู่ให้ได้ ไม่อย่างนั้น ระวังของจะเข้าตนแล้วจะเป็นอันตรายต่อตนเอง ครูแคนก็เลยปรึกษากับลูกๆของยายสายว่าจะทำพิธีถอนของออกจากตัวแกให้ แต่ต้องให้ลูกๆหาทางเอาตัวแกมาที่บ้านครูแคนให้ได้ เพราะตอนนี้ผีกะนั้นเป็นวิญญาณที่สิงอยู่ในร่างของยายสาย มันคงไม่ยอมให้พายายสายมาอย่างแน่นอน แกเลยบอกลูกๆของยายสายว่า ถ้าหาทางเอายายสายมาที่นี่ไม่ได้ คงจะไม่มีทางทำอะไรได้แน่ และแล้วลูกๆของแกก็แยกย้ายกันกลับบ้าน รวมถึงลูกเขยด้วย พอไปถึงบ้าน พ่อที่ป่วยหนักก็เกิดสิ้นใจ เพราะความตกใจกลัว ลูกๆลืมไปว่าปล่อยให้พ่ออยู่กับแม่เพียงลำพัง เรื่องจึงเกิดขึ้นแบบนี้ เมื่อลูกๆเห็นพ่อขาดใจ สิ้นลมไปต่อหน้าต่อตา ทุกคนก็โศกเศร้าเสียใจจึงคิดอะไรไม่ออก ลูกเขยเป็นคนชอบจับปลาทอดแห เลยนึกขึ้นได้ จึงไปเอาแหหลังใหญ่มาทอดหว่านใส่ ให้ครอบคลุมตัวยายสาย แล้วช่วยกันจับตัวยายสายไว้ แล้วเอาไปที่บ้านครูแคน ชาวบ้านก็แตกตื่นตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมลูกๆถึงทำกับแม่เช่นนี้ แต่เมื่อลูกๆไม่อยากบอกให้ชาวบ้านรับรู้ ว่าแม่ตนถูกของดำเข้าตัว และมีวิญญาณผีกะอยู่ในตัวร่างยายสาย ก็ได้แต่บอกชาวบ้านว่า แม่คลุ้มคลั่ง เห็นพ่อสิ้นลมจากไปต่อหน้าต่อตา ชาวบ้านก็เลยเข้าใจและไม่ได้ถามอะไรต่อ เมื่อไปถึงบ้านครูแคน ทุกคนก็ได้เตรียมพิธี ผูกแขน จับแขนแกแน่น ให้แกนอนลงกับพื้น อัญเชิญครูบาอาจารย์ และใช้ดาบที่ไม่มีความคมแล้ว วางไว้ที่กลางลำตัวแก แต่ไม่ได้ทำให้ถึงแก่ชีวิต เพียงแค่วางไว้ ให้ดูเหมือนว่า ดาบนั้นได้ฟาดฟันลงที่วิญญาณร้าย ที่สิงอยู่ร่างตัวยายสาย ตัวแกเองก็ชักดิ้นชักงอ ร้องห่มร้องไห้ อยู่นิ่งไม่ได้ ครูแคนเลยให้ลูกศิษย์ห้าถึงหกคน ช่วยกันจับแขนจับขา ให้ยายสายนอนอยู่นิ่งๆ แรงของชายห้าถึงหกคนแทบจะเอาตัวแกไม่อยู่ และแล้วไม่นาน ระหว่างที่ครูแคนกำลังไล่คาถาเพื่อถอนของดำออกจากตัวยายสายนั้น ตัวยายสายเองก็กรีดดังลั่น ดูทุกข์ทรมานมาก แล้วไม่นาน แกก็สงบลง ของดำวิญญาณร้ายที่อยู่ในร่างตัวแกนั้นก็ออกจากร่างแกไปแล้ว เมื่อสิ่งชั่วร้ายออกไป ยายสายเองก็มีอาการอ่อนเพลีย ดูหน้าหมองคล้ำ ซูบผอม เหมือนคนไม่ได้กินอะไรมาเป็นแรมเดือน และแล้วไม่นาน ตัวแกเองก็เริ่มป่วยหนัก แล้วก็สิ้นใจจากไปตามสามี ลูกๆแกก็เสียใจอย่างมาก และรู้สึกโทษตนเองว่าไม่รู้จักหางานหาการทำเป็นหลักเป็นแหล่ง ไม่ดูแลพ่อแม่ให้ดี จนทำให้แม่ต้องกลายเป็นหัวหน้าครอบครัว เมื่อแม่ไม่มีทางออก ก็เลยเลือกที่จะทำแบบนี้ เพื่อจะดูแลครอบครัวและลูกๆ และแล้วแกก็อยากทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้น ยายสายตัดสินใจรับของดำมาบูชา จนมาบูชาผิดวิธี แถมยังกำของไม่อยู่ กลายเป็นว่าของดำเข้าตัว จนแกนั้นกลายเป็นผีกะ พอถอนของออกจากร่างแกแล้ว เลยทำให้แกต้องตายจากไปแบบนี้ แต่แท้จริงแล้วนั้น ร่างของยายสายน่าจะตายไปเป็นแรมเดือน แต่ที่อยู่ได้นั้น คือวิญญาณผีกะที่สิงอยู่ในร่างแก ทำให้เหมือนว่าแกยังมีชีวิตอยู่ ที่ตาปานนั้นเห็นเมียเป็นผี นั่นก็คือเรื่องจริง เพราะตัวแกด้วยความที่อาการป่วยมานาน เลยจิตอ่อน ทำให้เห็นสิ่งเหล่านี้ได้โดยง่าย และที่ลูกเขยเห็น นั่นก็เป็นเพราะว่าเขานั้นปวดหนัก เข้าห้องน้ำ แล้วยังอยู่ในช่วงสลึมสลือจากการนอนหลับและอ่อนเพลียจากการขับถ่ายมาก เลยทำให้เขาเห็นวิญญาณร้ายในร่างของยายสาย ตั้งแต่นั้นมาด้วยความที่เป็นแม่ที่เป็นหัวหน้าครอบครัว จึงยอมทำทุกวิถีทางเพื่อให้ครอบครัวตนอยู่รอดไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน ด้วยความรักของแม่นั้นจึงยอมแบกภาระเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวไว้แต่เพียงผู้เดียว จนในที่สุดแล้วนั้น เรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเกิดจากความรักที่ผู้เป็นแม่เสียสละตนยอมทุกวิถีทาง เพื่อจะให้ชีวิตครอบครัวตนเอง อยู่ดีมีสุขนั่นเอง จบแล้วนะคะ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิทานลูกส้ม ได้มีแรงใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ